เข้าปริวาสอีกแล้ววันนี้มาเข้าปริวาสอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอ ยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคามเนาะ มาแต่เมื่อวานแล้วมาจากจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้ มาเข้าปริวาสกรรมกัน หาชำระศีลกันพวกเรา สาธมิตรมาด้วยกัน5รูปพระตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณทั้งหมดก็อาจารย์กรรมลูกกรรมน่าจะประมาณเกือบ70รูปแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะที่ได้ จัดซื้อหาเต็นท์ให้ อาจารย์เนาะได้มาเข้าอยู่ปริวาสกรรม เต็นท์หลังนี้ก็ราคาประมาณ 1,000 บาท เป็นแบบพับง่ายๆเนาะกันฝนดี มาด้วยกัน5รูปมาจากจังหวัดสุรินทร์ด้วยกัน บุรีรัมย์1รูป แมนสิ่งไหนที่จะดีเราก็ช่วยกันออกแบบเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ไหม สาธมิตรด้วยกัน พระป่าเนาะมาเข้าปริวาสกัน นี่แหละสาธมิตร ต้องดัดแปลงเอาเนาะที่ตากผ้าเต็นท์ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก น่าจะหนักมากที่สุดในรอบปี2ปีมานี้เนาะ วันนี้ก็ขอปริวาสกันเรียบร้อยแล้ว เป็นลูกกรรมกันทั้งหมดแล้ว ปริวาสกรรมด้วยกันเนาะสาธมิตรที่มาด้วยกันหลายรูปเนาะ
ใส หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมาเมื่อวานมาเทศมางาน ครบรอบ7 วันท่านบอกว่าประชุมกันอย่าไปประชุมนานเป็นว่าทำนานไม่ได้ทุกวันนี้ ท่านไม่ให้ มาดูเนาะญาติโยมเราก็พอประมาณมีเท่านี้แหละ เป็นปีแรกหน่อยเด้อทางแม่ชีลบคงจะรู้งานอยู่ดอกนั่นแม่ดวงเด้อดูเจ้าภาพเราด้วย อาหารอะไรจัดขึ้นโต๊ะคงจะแยกแล้วมั้งอันนั้น จัดไว้ให้พระสักโต๊ะหนึ่งเดี๋ยวจะวันหลังจะรู้หรอกเพราะว่าตกแรง อะไรอันนี้เงินบูชาข้าว860เนี่ย เงินบูชาข้าวอนุโมทนากับญาติโยมเด้อหน่อย จัดมาไว้สักหน่อยเดี๋ยวมีพระเนี่ยหลวงพ่อผลิตเหมือนกัน เอาแม่เสยมาแม่เสยมาอยู่น้ำกันเด้อแม่เสย ยกปูนยกใจ จาก